ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม มา
นี่เหรอ
เริ่มแล้วนะฮะวินาทีสำคัญครับ
นี่เหรอ
ประกอบเนาะในส่วนของบานประตูด้านหน้านะฮะ
ตั้ง ได้แล้วทีอันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญ ถอย ถอยนะไม่ต้องดูนี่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  ตั้งคนนี้ขึ้น
อืม
ถอยก่อน
ถอยมาเป็นเอ็มยิงให้หน่อยนะ
เอาด้านถอยยกถอยกัน
อืม
รับของก่อนก็ได้
เอาลง
นะ
เครื่องเขียว
พับขึ้นพับขึ้นหน่อย ให้อยู่อย่างนี้ อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ เอาเข้าหน่อยเอาเข้าหน่อย ยิง ใช่ป่ะเลยนี่ป่ะ นี่เนาะนี่
แม่นบ่พุ่นน่ะ
แม่นดิ นี่ป่ะเนี่ยที่เขาอย่างนี้
ใช่ใช่ ครับ
อืมอืมแม่นแม่น
ครับเนาะถูกเนาะ
เอาไหนนั่น นี่นะ
เอาไง
นี่ตัวนี้กัน
เสมอเสมอ
ยิงตัวไหนก่อน
เออก็ได้
เฮ้ยแต่นี่ไม่ใช่ป่ะมันเป็น ได้ยังเอา
คิดดูดีๆ
อะไรถูกแล้วล่ะ
ใช่ป่ะ ใช่นะเดี๋ยวยิงข้างนี้ป่ะ
เออเสมอแล้วบ่
ยิงเลยยิงเลยถูกแล้ว
ยัง
นะ
มาอีกนิดหนึ่ง
ยิงเลย
ถูกป่ะ
ถูกแล้ว
ผมเอาเลยนะ
เชิญ เอายิงตัวละ ยิงหมดเลยเอายิงตรงกลางกัน ยิงทีละตัวกันทีละ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับพับดู
เดี๋ยวลองดูก่อน นะใช่ไหม
เนี่ยเริ่มประกอบประตูด้านหน้ากันเดี๋ยวลุ้นว่า จะเป็นยังไงนะหน้าตา
เลยครับก็เลย
จ้ะ
เดี๋ยวก่อน หรือนะ
นี้
ไปกินมาจ้า
นี่
พักของนี้
เดี๋ยวนี้พับฝั่งนี้บอก
เอา จานตัวเอานี้ก่อน จานนี้เอานี้ก่อน
โอ้สุดยอด อ่ะบันพับมา
เอา
เดี๋ยวค่อยไล่ยิงอีกทีนึงก็ได้ เอาแบบให้มันรู้ๆไปก่อนว่าต่อตรงไหน
ฝั่งลุมนะฝั่งลุมฝั่งลุมอยู่ มีฝั่งลุมอยู่
เดี๋ยวเอาฝั่งที่สวยไหมหรือว่าฝั่งนี้มันต้องอยู่ตรงนี้บ่
นี่ลุมนี่ เต็มกันแหละ
แบบนี้บ่ ตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหม
เจ็บป่ะเว้ยเจ็บป่ะ
ใช่ไหม
พับได้ป่ะ
อืมอืม
ถูกเนาะ
ถูกไหม
ของตรงเยอะกว่านะ มาไอ้ดีมันถึงวิธีสำคัญแล้ว แต่มันเป็นประตูมันจะเป็นอะไรวันนี้ โอ้ยไม่ได้ถ่ายเลยโอ้ใจ
เนาะทำงานตั้งนานนะ
โอ้ ยที่ตั้งนานไม่ถ่ายโอ้ ทิ้งเลยไม่เป็นไร ครับประกอบประตูครับผมมันจะเป็นประตูหรือจะเป็นอะไร
จะให้ผู้ใด
มันจะไม่รอดเลย
มันรอดแหละ สู้ตายค่ะ
ตัวนี้แข็งมากเลย
อ่า
จับโซนแน็กขึ้นมานะ
ขอลิ้นฉัก
ถูกไหมเนี่ย ถูกไหม
ไม่รู้
ถูกแล้ว เปิดเท่น้ำมันก่อน มันใช้นานไม่ได้ใช้นานว่าไงวะ
ตั้งแต่ผมทำบ้านน่ะผมซื้อมาชุดพวกเนี้ยพวกบรรทุกบรรพับอะไรอุปกรณ์พวกนี้
เนี่ย วัด 20 เซนน่ะมัน
แข็งปุ๊บเลย
สองฝั่งนี้มัน คือไปคนละอย่าง
ซื้อมาเป็นกล่อง ตกอันละ 3-4 บาทเนี่ยตอนนั้นก็เลยซื้อมายกกล่อง
อันนี้ติดตรงนี้บอก
วัดหรือเปล่า
ยังเลย วัดตรงไหน
มาจากขอบมา20 เซน
อย่างนี้เปล่า ไหนใช่ไหม ไหน20 เซนนึกยังไง
นี่บอก
เห็นไหมเออ
เออ
น่าจะใช่นะ คือใช่นะทางเดียวกันเลย
ใช่ ไม่ใช่กับใกล้เคียงเลย นี่ที่สำคัญเลยสิ สำคัญมากเลย
โอ้พี่บ่าวบอกว่าวินาทีสำคัญครับทุกท่าน
เพราะว่ารอมาหลายวันแล้ว
ใช่ไหม
มันจะเป็นประตูหรือมันจะเป็น จิ๊กซอว์ มาแล้วสว่างแล้ว
ปีชีพ
ไงต่อ
นะ
ไงต่อตั้งวะ
ไหน
แข็งแข็งมาก
เราลงก่อน จะเปิดจะได้เมื่อกี้
นี่ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยแหละแต่มันตั้งทางไหนเนี่ยฝั่งนี้ชัวร์เลย แต่ว่าต้องยิงนี้
มา
นี่คืออะไร
ยิงนี้ยิงนี้ยกขึ้นตัวนี้ยกขึ้นอย่างนี้ยกนี้ขึ้น ยกขึ้นหน่อย ยกขึ้นตัวนี้ไม่มาวางลงนี่วางลง วางลงตัวนี้ตัวนี้ยกขึ้นตั้งขึ้นมา ตั้งนี้ตั้งรถ วางลงวาง
ตั้งไงนี่
วางวางวาง
อีกแล้วไปอีกไปดิ
ตั้งแบบนี้บอก
นี่อ่ะนี่อ่ะ
เอาเหรอ
นี่ ใช่ป่ะ
แล้วยกขึ้นมาทำไมเมื่อกี้
แล้วไม่ยกทำไม
นี่ นี่ดิ
มันต้องเอาให้มันตรงกันก่อนไหม
อันนี้นี่นี่
โอ้ยดูหัวไอ้ตรงนี้นะ แบบนี้เนาะ
อันนี้เลย
เดี๋ยวผมจะยิงสักดอกหนึ่งก่อนนะ
ใช่ อ่ะ จัดกัน
รู้อ่ะ
ได้เขาอีก
อ่ะ อ่ะ เออ งานนี้เลย เอาตั้งเลย
ลองตั้ง
เออ
โอ้สุดยอดเลย
ยัง
เนี่ยหน่อยเออ
โอ้ตั้งแล้ว
นี่รถตรงมันจะอยู่ประมาณนี้
เอาของถือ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 ของก่อน
อืม
ถือของ
โอ้ยหนีบมือยัง
ยัง
เออ
เอา
แบบนี้ถูกต้องไหม
เอาตัวไหนต้องเอาตัวนี้ติดผนังนะหรือเปล่า ไหนติดผนัง
เดี๋ยว นี่แหละตัวนี้ติด
ติดไม่ได้ดิ
เพราะว่า
ไม่ได้แต่เอาเปิดข้างนอกเปิดข้างในติดเท่านั้นน่ะ เอาพลิกลงเอาข้างล่างขึ้นข้างบน
ได้โครง
พลิกมาฝั่งนี้ทัน
ตอนนี้คือโครงเหล็กก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ฝั่งนี้ติด
นี่เลยบอก
โอ้
เออ
โอ้ย
อะไรกันนะ
ฝั่งนี้ติด
เคลียร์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 
ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เอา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 
อันนี้หนีบของจริง
อันนี้ดิบจริงเหรอ
เล่นกันซะแล้ว
เอามาเลย นี่ยิงเลยยิงเลยก็ได้เดี๋ยวค่อย
โอ้
รีบใส่พลังได้ยิงก่อน
เอา อีก
ฮะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เรายิงมันพับก่อนไหม
ที่จริงมันข้างบนกับข้างล่างนะแต่เมื่อกี้เขาพลิกแล้วก็ไม่เป็นไร
มาเดี๋ยวบางทียิงพลังก็ได้เดี๋ยว
ได้แล้ว
ได้อยู่
ใส่เลยเหรอ
ไม่ใช่สาระ
เออยิงเลยเดี๋ยวค่อย
บรรพับที่หลังเหรอ
ใส่สีทีหลัง
ย่อ
มันจะได้ดูที่โค้งก่อน
ดูว่าได้งาน
อันนี้ยึดเลยบอก
ยังไง
ยึดใส่ตัวนี้บอก
อ่ะโอเคทุกท่านเดี๋ยวจะใส่ก่อนนะเดี๋ยวจะได้ดูว่าได้งาน
เออ
ใส่สังกะสีแล้วต่อไป
ฮะ
ได้ไหม
ยิงยืนยิงเลยบ่ใส่ยิงเลยเนาะสังกะสีเนาะ
เอายิงเลยง่ายๆก่อนเอาใส่ถั่วนี้ก่อน
โอเคโอเค
อ่ะปัดแล้วแต่
เออไม่ยากนะสังสีไม่ยากหรอก
ใช่ไหม เอาคุณยิงบานพับใส่เลย
ใส่โครงก่อนเลยเนาะ
เออจะได้ดูเป็นรูปร่างก่อน
เอายังไงก่อนเอา
เอาเลย
เนี่ยยิงใส่เลยนี่
ตกลงกันก่อน
เอาเลยยิงเลย
ยิงเลยนี่
ยิงมันพับใส่นี่เลย
เออยิงเลยยิงเลย
หรือเปล่า
เออ
ใช่
ใส่ล้อใส่เลือกก็ว่างไป
แต่ใช่ก็จัดเลย
เอายกไปเลยผมยกนี่
ใส่เลย ยาวๆเลยฮะตอนนี้
นะทีนี้นะมา วิธีสำคัญ
เอาเลยเหรอต่อเนื่องเลยเหรอ
เอาเลยหาอะไรมารองพื้นหรือเปล่า
สักหน่อย
หาอะไรรองพื้นเอาอะไรเหล็กกองหรือเปล่า
สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมช่องในโพธิ
ครับผม
Channel นะฮะ
เอาสูงแค่ไหน
เราก็มาต่อเนื่องเลยเนาะ
เอาเสร็จเลยป่ะ
นะ
เดี๋ยวถ่ายไว้
เดี๋ยวนะดูหัวก่อน
หัวยังเหลือประมาณอีก 3
เอา
เอาเท่า
เซน 2 เซน3 เซน
เอาเนี่ย
สูงคนบอกคนไหน
เดี๋ยว
ข้างบนเหลือประมาณ 3 เซน
บอกเบิ้งมาเบิ้ง
เดี๋ยว
ลองอ่ะ
ประมาณ2 นิ้วอ่ะ
เอาเลยเดี๋ยวจะใส่บรรพับแล้วนี่
ครึ่งนึงก็
วินาทีสำคัญ
จะใส่ก่อน
นะท่านผู้ชม
เอาที่นี่เสียนี่ที่นี่เอ๋ที่นี่พอดีเลย
ตามไปเหรอ
นี่
โอเค
เสร็จแล้วที่นี่
มา
เออ
วินาทีสำคัญ มาใส่แล้ว
อ๋อ นี่
มาบังคับมา
เดี๋ยวนะนี่นะ
ตามมือนะ
นี่
ครั้งนี้ไม่ถึง
เออ
ได้อยู่นะไง
เออพอดีดิ
พอดีนะ
เออ
ได้อยู่
หรือว่าไงหรือว่ารถใส่คันเดียวแล้วเดี๋ยวทีนี้จับเอายกเอา ยึดมาพับก่อน
ไป บรรทับก่อนเอาบรรทับมา
เอาคนนี้เอาเพราะว่าพื้นมันไม่เสมอกัน
พื้นมันไม่สูงเนาะ
อ่ะ
อันนี้เริ่มติดตั้งประตูด้านหน้าทุกท่าน
ตอนนี้ก็จัดใบพับให้
เดี๋ยวจะเอาโครงใส่เข้าไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวแผ่นมายึดทีหลัง
ติดกับยึดเหล็ก เราได้รู้โครงสร้าง
ให้ได้เห็นรูปร่างก่อน
เสริมไหม มันครับ
ตรงนี้เราใส่ทีๆหน่อยก็ดี
เดี๋ยว
ไม่รู้ เผื่อมันรับน้ำหนักเนาะ
หนักเยอะเนาะ
จ้า
เอาไปเถอะไปเท่
ไปเลยไหม
ไปเท่เอาดิเอาดิ
ไปกันได้เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วินาทีติดตั้งประตู
เออ
3 บานแรกของหน้าร้านนะครับ
รอมาหลายปีแล้ว รอมาก็หลายปีแล้ว
วินาทีสำคัญนะคะ FC
เออเอา
โอ้
เออเออเออเอา
ยังไงเอาเลยไหม
ดูควรหน่อยดูควรหน่อยดัน
ครับผม
ให้คนก่อน ควรติ
เอามาเข้ามาเข้ามุม
วินาทีสำคัญครับ
ดูล่างดูหัวท้ายก่อน
เริ่มติดตั้งประตูด้านหน้านะครับของร้านใหม่พี่เอกเนาะ
เปิดแล้วดิ้นไปก่อนนี่ เออเอา
คุณเอาออกอีกเอาเอียงออกอีก
เปิดเปิด
เปิดออกอีก
เออเอาโอเคยิงไป
มา
เอาดิ
โอ้สุดยอดเลยพี่นาย
โอ้สวยว่ะ เอาใส่อีกตัวละตัดก่อนคุณใส่หมด
ตัวละครับผมครับ
ดันเข้าให้มันพอดีพอดี
จะเอาไหนว่า ให้ชนหัวดิเออ เอาใส่ตัวก็จะค่อยเปิดตัวก่อน
เดี๋ยวลองเปิดดูเนาะเดี๋ยวยึดไว้นิดหน่อยแล้วลองเปิด
ได้จบคลิปนานแล้ว เออ
ขยายดูก่อนนะ
เดี๋ยวยึดไว้นิด
โอเค
หน่อยก่อนนะไอซีก็จะเปิดดูเนาะ
ว่าผิดพลาดอะไรยังไง
เออ
โอ้สุดยอดยัง
เดี๋ยว ดันนะดันไม่ได้ดันไป เอาเปิดไปดิเร็วๆวิธีสำคัญ
อ่า
เดี๋ยว
บานแรกติดเข้ามา
เอาเหล็กออกก่อน
ปึ้ง
ฮึม
โอ้ย
บานที่สองติดเข้ามา
เอาไปเอาไปอัน ออกมาเลยนะ
เดี๋ยวอะไรเฮ้ย
เล็ก
แม่เขาเลย
ติดตัวเชื่อม
เออเอาเออเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยนั่นนี่ดึงมา
เอ้ ย
โย
บานที่สอง
วินาทีสำคัญ
บานที่สอง
เออ
บานที่สองปิดตึ้ง
เออ
บานที่สาม
บานที่สาม
เออ
โอ้โ
เฮ้ยยอติด
มันมี
ห
ไม้ฝาเฉยเลย
ตันเล็กอะเล็กตันเลยนะผมว่าเลยแน่นอน
บานที่สามติด
ดี
ตึ้ง
เฮ้ยยอ
เปล่า เออ
โอ้ติด
เหล็กตะปู
ถุงตะปู
เดี๋ยว
ปึ้งนี่
โอ้
ไม่ถึงเอาไปเลย
สุดยอดครับ
เอาได้ได้ได้
เฮ้ยมันยังไม่สนิท
สุดยอดเลย
เออนี่เดียวไม่ได้เสริมเล็กเอาตัวนี้
เติมเหล็กขึ้นมาพี่เนาะ
เออโอเค
ดีไหม
โอ้ยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย
เออ โอ้โห
นี่ดี
หนึ่งสองสามโอ้
เดี๋ยว
แจ๋ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
เล็กไม่ตรงกันปะรอสวัสดีครับ
ตอนนี้ได้ติดแล้วนะประตูร้าน
เออเล็ก
แค่
ใหม่พี่เอก
ไม่ตรงเลย
ยิงฝาทีนี้
ด้านหน้าเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
ครับเดี๋ยวเอาแผ่นมาติดนะ
มันต้องมีล้อแหละ
เดี๋ยวก็จะรอเอาแผ่นมาติดเนาะ
หาล้อใส่นี้ตัวเดียวอะนะ
สำหรับคลิปนี้ขอลา
ล้อใส่มุมเนี้ยมุมเดียวอะ
ไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นะ